ฮัลโหลครับอาม่าอยู่ไหนครับเนี่ยฮาเลมฮาเลมฮะ ก็เนี่ยอยู่ RCA แล้วครับเหรอเดี๋ยวเดินหาดู ฮาเลมเหรอ ฮาเลมที่มีผู้ชายเยอะๆเหรอ ฮาเลม จาเรมหรือฮาเลมอะจาเรมใช่ไหม สงสัยที่นี่แหละ โอเคแค่นี้แหละสวัสดีครับพี่ครับอาม่ามีเข้ามาในนี้ป่ะฮะ
เข้ามาค่ะ เห็นเข้าไปคุยกับคุณหมอเรื่องเสริมหน้าอกค่ะ
อ๋อไป อาม่า
อะไร
มาทำอะไรเนี่ย
ก็มาทำนมมาสิ นมมันหมดอายุแล้วอ่ะ จะมาทำนมให้มันสวย
พี่หมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหมาสภาพนี้ยังต้องทำนมอีกเหรอเนี่ย
ใช่ มาหาคุณหมอหลุยอ่ะ
รู้จักชื่อหมอด้วย
มาทำนมให้มันสวยเต่งตึง คนไหนที่ไม่รู้จักหมอหลุยมันก็แย่แล้วนะ หมอหลุยอ่ะชื่อเสียงดังที่สุดเลย
เอ้ามาแล้วนี่วุ้นมะพร้าวเหรอ
บุญพ่อมึงอะสิ นี่มันซิลิโคน
พี่หมอหลุยครับจาเลมนี่มีกี่ปีแล้วพี่
ครับผม เปิดมา 3-4 ปีแล้ว
อือหือมีปีหนึ่งกี่คนเนี่ย
จะพาไป ก็เป็นพันคนแล้วครับ
พี่ครับถ้าเรื่องทำนมนี่ถือว่าที่นี่เป็นอันดับต้นๆเลยไหมพี่
โอ้ต้องส่วนใหญ่จะทุกคนอาจจะคิดถึงที่เราเวลาจะเสริมหน้าอกนะครับ
จาเรมคลีนิคที่ RCA พระราม9นี่นะฮะ
ครับผม
มีกี่สาขาพี่
สาขาเดียวครับ
อาม่า
เออ
แล้วรู้ได้ไงว่าที่นี่เขาเจ๋งจริงอะ
มึงจะดูไหมอ่ะ ดูนมกูไหมล่ะ
<laughs> ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
พี่หมอครับแล้วพวกนี้มันมีจุดเด่นจุดอะไรยังไงครับเนี่ยพี่
เลือกให้เหมาะก่อนครับผมว่าร่างกายเราเนี่ยใส่ได้ประมาณกี่ซีซีส่วนใหญ่ก็ใส่ได้ตั้ง300ถึง500นะ
อันนี้มันมีแบบไหนบ้างฮะเห็นมันมีแบบหยาบแบบไม่หยาบแบบอะไรเงี้ยฮะ
ใช่นี่ผิวเรียบครับผิวเรียบผิวทรายข้อดีข้อเสียก็ต่างกันนิดนึง
แต่เป็นซิลิโคนหมด
ใช่เป็นซิลิโคนหมด
อันนี้ confirm ได้ไหมพี่ว่าไม่อันตรายกับร่างกายใช่ไหม
ไม่อันตรายแน่นอนครับผม
นี่ตกลงจะทำจริงใช่ไหม
นะฮะ ทำสิ ทำเสร็จก็จะหาแฟนใหม่นะ
พี่หมอครับงั้นสำหรับนี่แฟนเพจเราเบ๊น อาปาเช่ถ้าใครมาทำที่บอกว่ามาจากเพจเรามีส่วนลดฮะส่วนลดพิเศษสำหรับแฟนเพจเบ๊น อาปาเช่แน่นอนนะพี่หมอ
อ๋อมีแน่นอนครับ
ถามแทนคนทั่วไปดีกว่าว่าใส่ใหญ่ได้ขนาดไหนพี่หมอพริตตี้ในเพจผมเยอะแยะเลย
ถามว่าใส่ใหญ่ได้ขนาดไหนที่ใส่ก็ต้องตรวจก่อนครับแต่ว่าที่ทำที่เหมาะสมกับร่างกายคนไทยจริงๆก็ประมาณสัก350
ครับ ครับ
37 375 400 400นี่ก็ถือว่าใหญ่ละ
อ๋อ กำลังพอดีนะ ที่นี่เรารับทำทั้งผู้หญิงผู้ชายป่ะพี่หมอ
อ๋อแน่นอนครับทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ
แน่นอนเลยใช่ไหมฮะ
คุณหมอคะ พูดถึงว่าฉันจะทำอ่ะ แล้วก็จะแนะนำยังไงคะ
เตรียมตัวยังไงดีกว่าใช่ไหม
เตรียมตัวยังไงคะ
ครับ
อ๋อก็ต้องงดน้ำงดอาหารนะครับมีการเจาะเลือด
อ๋อ
งดสักอาทิตย์หนึ่งพอไหมฮะ
<laughs> ก็แค่8
<laughs> ไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ชั่วโมงพอครับ
งด8 ชั่วโมงก่อนมาทำ
ขอบคุณมากนะคุณหมอนะ
ครับ
จ้ะ
มา
ขอบคุณมากครับ
จ้ะ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่มาโอ้โหคุณหมอผ่ามาไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ย
ไว้มาให้คุณหมอจัดการก็แล้วกัน
ชิบหายแล้วมากูจะทำนมแล้วมาครับไปกลับบ้านกัน อาม่ามาเล่นอะไรเนี่ย
แล้วเนี่ยกูอยากจะลองอ่ะ
ลองอะไรล่ะพี่หมอโทษครับ
เออ
นี่แหละพี่หมอหลุยเขาจะไม่ทำให้ก็เพราะอย่างนี้แหละไปกลับบ้านก่อน
อ่า